Did you know ห้า Tips เทคนิคพิเศษระบบ New GFMIS Thai โดยสำนักงานคลังจังหวัดลำปาง อี พี ที่หนึ่ง ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
Are you ready?
Let's go!
ทริปที่หนึ่ง วิธีการย่อและขยายหน้าจอสำหรับการทำงาน ท่านสามารถปรับขนาดเนื้อหาได้ตามความเหมาะสมกับผู้ใช้งานด้วยวิธีการย่อหรือขยายหน้าจอ โดยการกด Ctrl Alternate และล้อเลื่อนของเมาส์พร้อมกัน หรือจะกด Ctrl Alternate แป้นลูกศรเลื่อนขึ้นบนได้นะคะ ทิปที่สอง การเข้าใช้งานในระบบ New จี เอฟ Thai ถ้าเสียบ Toggle Key ใส่ password และหน้าจอเข้าใช้งานไม่ได้ต้องทำยังไง วิธีการแก้ไขให้เคลียร์ cache ของเบราว์เซอร์ Chrome หนึ่ง เปิด Chrome สอง คลิกขวาด้านบนให้คลิกเพิ่มเติม สาม คลิกเครื่องมือเพิ่มเติม เลือกล้างข้อมูลการท่องเว็บ สี่ เลือกช่วงเวลาจากด้านบน ต้องลบทุกอย่างนะคะ ให้เลือกตั้งแต่เริ่มต้น ห้า เลือกช่องคุกกี้และข้อมูลเว็บไซต์อื่น และรูปภาพและไฟล์ที่ cache ไว้ หก คลิกล้างข้อมูล เจ็ด แล้วเข้าระบบใหม่อีกครั้งค่ะ โดยแสดงหน้าจอดังนี้ค่ะ ทริปที่สาม สลายเอกสาร พี โอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต้องทำ พี โอ ใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบบฟ้องต้องใส่เลขที่เอกสารสำรองเงิน ต้องเอาเลขเอกสารมาจากตรงไหนคะ หลังการสลาย พี โอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ล็อกอินเข้าระบบ New จี เอฟ Thai เลือก Agency ระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง เลือกการบันทึกรายการสั่งซื้อจ้างเช่า เลือกบสศูนย์หนึ่ง หรือบสศูนย์สี่ หลังจากนั้นเลือกค้นหาใส่เลขเอกสารบสศูนย์หนึ่ง หรือบสศูนย์สี่ เลือกประวัติการแก้ไข แล้วให้นำเลขเอกสารที่ขึ้นต้นด้วย พี เอส มาใช้เป็นเลขที่เอกสารสำรองเงินได้ โดยแสดงหน้าจอดังนี้ค่ะ ทริปที่สี่ ทำการบันทึกบสศูนย์หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใหม่ ระบบฟ้องไม่พบเลขที่เอกสารสำรองเงิน ทั้งที่ใส่เลขที่เอกสารสำรองเงินแล้ว ต้องแก้ไขอย่างไรคะ ง่ายๆเลยค่ะ แค่ระบุวันที่ในใบสั่งซื้อสั่งจ้าง บสศูนย์หนึ่ง ตัวใหม่ ต้องเป็นวันที่ที่เปิดงวดในปีงบประมาณปัจจุบัน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทริปที่ ห้า ไม่สามารถยกเลิกใบตรวจรับตามแบบฟอร์มบรศูนย์หนึ่ง ระบบฟ้องว่างวด สิบสอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เปิด ต้องทำอย่างไร แนะนำให้บันทึกบรศูนย์หนึ่ง ใส่วันที่ผ่านรายการตามงวดบัญชี ปีงบประมาณปัจจุบัน เนื่องจากเป็นใบสั่งซื้อสั่งจ้างที่ถูกยกยอดมานะคะ และอย่าลืมมาติดตามกันต่อใน อี พี สอง นะคะ กลุ่มงานระบบการคลังสำนักงานคลังจังหวัดลำปาง ยินดีให้บริการด้านการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ระบบ New จี เอฟ Thai ค่ะ